อ๋อ รถไม่จอดง่ายเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเวทครับ คลิปนี้ก็เป็น L50 ครับออกใหม่อีกคัน มาคู่กับ62นะ แหม ผ่าน6โรตารี่ครับอุปกรณ์2ชิ้นยางดันหลบ ไล่ โรตารี่183นะ ผมเห็น193นะแต่ทำไม ผมเห็นอยู่ศูนย์อ่ะมีเยอะครับ แต่ทำไมเขาไม่ค่อยมีคนซื้อนะหรือว่ายังไงหรือเขาไม่ขายให้ โอ้ เจ้าของรถก็เป็นลูกค้าผมนะครับ ผมได้งานจากแกก็ปีละ20กว่าไร่ครับ หมดไปแล้ว1เจ้าครับ หรืออาจจะหมดอีกหลายๆเจ้าก็ได้ เพราะว่า ญาติเขาก็ที่เยอะเหมือนกันนะ เขาอาจจะใช้บริการคันนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ แม่มยอตุกเตีย แม่มยอตุกเตีย
เรื่องปอตุก
เองตู้หนุ่มลบนะนี่ไม่ตุ้งเอากระเดาเนอะ
เอาไว้ตรงไหนครับ
ถอย
ถอย
ฮัด อ๋อกันอยู่คามาเลย ว่า
เรื่องอยู่เลย
หน่อย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปเอาผานมาบ้าง
ยกเพื่อน
โอเคดะตูนรถเลยผ่าน
เดี๋ยว ยกตัวรถติดเจิมฉันเนี่ยยกแต่ตัวรถติดยอดเตี้ย
อ๋อ อ๋อผานตุกสันเนาะ
ตัวรถบอจอดติดเตี้ย
เมียนเชิญนะมาเพียม เชิญนะปนผมจึงก็ได้แต่ จะมากอลพาล คันนี้ดาว200,000นะครับคันนี้ ดาว200,000ส่งอยู่8 ปีเหมือนกันคันนี้ พนักงานใหม่ครับพนักงานใหม่เริ่มงานวันแรกครับ
คนส่งทำไมได้นี่
บาทหน่อย
ได้เลย
คนส่งไหม แคบมาหน้าอีกนิดหนึ่ง แค่ธรรมดาในผ่านเนี่ย แคบรถมาใกล้เกินครับต้องเอาถอยหลังใหม่ รถมุบเดิมมาบีดนะปิ๊ก อากาศร้อนมาก